ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ยูฟ่าหนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ แล้วมาสนุกด้วยกันที่ยูฟ่าหนึ่งหกแปด
สวัสดีครับลุงจ่มสี่สามสามมาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วครับพบกันทุกวันเวลาบ่ายสองก่อนอื่นเลยขอขอบคุณไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ และกลุ่ม Facebook ไลฟ์ดูบอลสดดูบอลฟรีทีเด็ดบอลบ้าดูบอลครับเข้ากลุ่มฟรีครับมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทายสเต็ปสามทุกวันเลยครับกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับส่วนของลุงจ่มเองครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับทั้งช่องจริงแล้วก็ช่องสำรองเลยนะครับเพิ่งกลับมานะครับสำหรับช่องจริงก็กดช่องสำรองไว้ด้วยนะครับเผื่อช่องจริงบินอีกรอบ อ่ะเรามาดูบันทึกกรรมลุงจ่มกันหน่อยครับทีเด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคู่แรกคู่หลักของเราครับโบโดกริมสุดยอดครับชนะไปสามประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้สลับเต็งกินเต็มครับส่วนสำหรับสกอร์สูง สามจุดสองห้า นั้นเสียครึ่งครับส่วนคู่ต่อมาครับนี่แย่เลยครับยอร์กาเด้นแพ้คาบ้านเลยนะครับหนึ่งประตูต่อสองครับคู่นี้ตายทั้งเต็งแล้วก็สกอร์ต่ำส่วนคู่สุดท้ายครับโอซิเยกครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้เต็งกินครึ่งครับส่วนสกอร์สูง สองจุดห้า เสียเต็มครับทำให้ผลประกอบการเมื่อคืนลบ สี่พัน บาทครับส่วนผลประกอบการรวมอยู่ที่บวก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท คืนนี้ครับวันศุกร์เปิดฤดูกาลใหม่กับอีกสองลีกครับที่เบลเยียมกับที่ออสเตรียนะครับลุงจะคัดคู่ไหนมาให้จะตรงใจหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันกับทีเด็ดสามตัวของลุงเช่นเคยครับซึ่งถ้ายังหาช่องทางดูกันอยู่ลุงจ่มแนะนำไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอลหนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม ครับทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอลหนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองด้วยครับลุงจ่มลงลิงก์ให้หมดแล้วจะให้จบครบวงจรที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่มสี่สามสามถ้าพร้อมแล้วลุยครับ ทัศนวิจารณ์ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับคู่แรกครับลีกเปิดใหม่นะครับยังไม่ให้ครับไปที่นี่ก่อนครับชอบมากไปกันที่ฟินแลนด์ครับอิลเวสเทมเบรนะครับจะเปิดบ้านเจอกับเวสซ่านะครับคู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มภาพรวมแล้วก็ความพร้อมของทั้งสองทีมครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนครับอิลเวสครับสิบหกนัดชนะสามเสมอแปดแพ้ห้ายิงได้สิบสี่เสียสิบห้าครับมีอยู่สิบเจ็ดแต้มปัจจุบันอันดับที่แปดครับส่วนเวนซ่าครับสิบเจ็ดนัดชนะหกเสมอสามแพ้แปดยิงได้สิบเก้าเสียสิบเก้ามีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับอันดับที่ห้าณปัจจุบันเกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านครับอิลเวสก็บุกไปแพ้ เอส เจ เค เฮลซิงกิหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสิบเกมหลังสุดชนะสองเสมอหกแพ้สองชนะออสอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีสี่จากสิบเกมส่วนทีมเยือนครับแวนซ่าครับแวนซ่าเกมล่าสุดสุดยอดครับเปิดบ้านชนะฮักก้าสี่ประตูต่อหนึ่งครับ สิบเกมหลังสุดนะครับชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่ชนะออสอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีสี่จากสิบเกมการเจอกันครั้งหลังสุดของคู่นี้ครับเป็นการเจอกันที่บ้านของแวนซ่าก็อิลเวสบุกมาชนะได้ศูนย์ประตูต่อสองนะครับคู่นี้สิบเกมหลังสุดที่เจอกันครับอิลเวสชนะไปห้าครับเวสชาเวสซ่าชนะไปสามครั้งครับแล้วก็เสมอกันสองครั้งครับเป็นอิลเวสทำได้ดีกว่านะครับผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนไม่มีนะครับทั้งคู่ทีมสมบูรณ์ดีครับ นัดต่อไปของทั้งคู่ครับอิลเวสครับจะได้พักเจ็ดวันก่อนที่จะเปิดบ้านเจอกับฮักก้าครับอันดับสุดท้ายครับอันดับโลนะครับอันดับที่สองที่สิบสองส่วนแวนซ่าเนี่ยจะได้พักสิบสองวันเลยนะครับก่อนที่จะเปิดบ้านเจอของหนักครับไชน่าโจแอนครับทีมจ่าฝูง สถิติเตต้าราคากระชากใจของคู่นี้ครับ อิลเวสเทมเบเล่ครับไม่แพ้ในสี่เกมหลังสุดแล้วก็ไม่แพ้ในบ้านเจ็ดนัดหลังสุดครับแล้วก็อิลเวสเนี่ยทำประตูไม่ได้แค่หนึ่งนัดครับจากแปดนัดในบ้านนะครับก็ถือว่ามีประตูสม่ำเสมอครับสำหรับอิลเวสส่วนแวนซ่าครับชนะติดกันมาห้านัดรวดนะครับในเกมลีกแล้วก็เก็บคลีนชีทได้สี่นัดติดต่อกันครับสุดยอดเลยนะครับณปัจจุบันราคาต่อรองเปิดมาให้คู่นี้เปิดมาราคาเสมอเลยนะครับโดยให้เวสซ่าเนี่ยเป็นทีมต่อครับต่อเสมอนะครับสำหรับเวนซ่าส่วนสูงต่ำเก้าสิบนาทีเนี่ยกำแพงอยู่ที่ สองจุดสองห้า ครับจ่ายที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกจ่ายที่น้ำแดงศูนย์ ลบ ศูนย์จุดเก้า ครับกระแสการเล่นจากเอเชียนบุ๊กกี้ไม่มีครับ ภาพรวมของเกมคู่นี้แล้วก็เกมที่น่าจะเกิดขึ้นจากข้อมูลข้างต้นครับ อิลเวสเนี่ยต้องการแต้มในเกมนี้เพื่อถีบตัวเองไปเกาะกลุ่มหัวแถวนะครับโดยเจ้าบ้านอิลเวสเนี่ยอยู่อันดับที่แปดของตารางครับต่ำกว่าแวนซ่าซึ่งอยู่อันดับที่ห้าเนี่ยอยู่สี่แต้มอิลเวสเนี่ยจากการจบอันดับสองเหนือโซนแดงครับในฤดูกาลก่อนน่ะมาฤดูกาลนี้เริ่มต้นฤดูกาลด้วยผลงานเก็บได้เจ็ดแต้มจากสี่เกมแรกก็ถือว่าไม่เลวนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยเริ่ม drop ลงครับพวกเขาเข้าสู่เกมนี้ด้วยการไม่ชนะแปดนัดรวดแล้วก็สามเกมหลังเนี่ยทำประตูไม่ได้เลยนะครับส่วนแวนซ่าเนี่ยปีที่แล้วก็หนีตกชั้นเช่นกันแต่พัฒนาขึ้นมากในฤดูกาลนี้นะครับแม้จะแพ้ไปแล้วแปดนัดแต่ฟอร์มช่วงหลังของแวนซ่าเนี่ยโดนใจสุดๆครับชนะรวดทุกรายการมาห้าเกมติดแล้วครับ ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันหน้าตาต่อรองปัจจุบันครับขอให้แนวทางไปถล่มเว็บดังนี้ครับคู่นี้ลุงจ่มขอให้ ให้ต่อแวนซ่าครับราคาเสมอ น่าสงสัยนิดหน่อยนะครับด้วยฟอร์มหลังเนี่ยที่แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนแต่เว็บเปิดมาให้แวนซ่าต่อแค่เสมอนะครับอิลเวสเนี่ยดูจะได้เปรียบอย่างเดียวคือการได้เป็นเจ้าบ้านนะครับแต่ในบ้านของพวกเขาเนี่ยลุงดูแล้วก็แกร่งพอตัวครับโดยห้าเกมลีกหลังสุดที่อิลเวสเล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาเสมอทั้งห้านัดครับหนังค่อนข้างเหนียวนะครับส่วนแวนซ่าเนี่ยก็อย่างที่รู้ครับเก็บชัยชนะรวดห้าเกมลีกหลังสุดครับแม้ลุงจะแอบสงสัยในราคาที่ออกมาแค่เสมอนะครับแต่ถ้าเกิดถ้าให้ฟันธงเนี่ยว่าจะมีผู้แพ้ผู้ชนะขอชี้ไปที่แวนซ่านะครับที่กำลังมั่นใจชนะมาห้าเกมติดครับ ผลรวมประตูสูงต่ำเก้าสิบนาทีลุงจ่มให้ไปที่ดอกจันสกอร์ต่ำครับ สองจุดสองห้า คู่นี้เนี่ยลุงจ่มชอบเหลี่ยมนี้มากกว่านะครับที่สกอร์ต่ำ สองจุดสองห้า นะครับดอกจันเลยนะครับเพราะนอกจากอิลเวสเนี่ยจะไม่แพ้ในบ้านตัวเองห้าเกมหลังสุดนะครับสี่จากห้าเกมนั้นยังจบที่สกอร์ต่ำ สองจุดห้า ในบ้านค่อนข้างเหนียวนะครับแม้ไม่ยิงใครแต่ก็ไม่ค่อยให้ใครยิงครับส่วนแวนซ่าครับพวกเขาเสียเพียงประตูเดียวในห้าเกมหลังสุดนะครับแล้วก็อิลเวสเนี่ยเกมในบ้านเหนียวนะครับส่วนในส่วนแวนซ่าเนี่ยก็เหนียวพอๆกันนะครับดังนั้นรู้ว่าเกมนี้เนี่ยจะแพ้ชนะกันด้วยสกอร์ต่ำนะครับต่ำกว่า สองจุดสองห้า สกอร์ที่คาดคิดว่าแวนซ่าบุกมาชนะได้ครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วก็สูงครึ่งแรกครับกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกลุงว่าไม่น่าสนครับคู่นี้ส่วนตัวครับเน้นไปที่ดอกจันครับสกอร์ต่ำ สองจุดสองห้า ส่วนเช่นเคยครับอีกสองทีมที่เอามาฝากกันครับจะไปต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยครับไปกันที่เดนมาร์กครับสลับคู่ที่สองครับวีบอกจะเปิดบ้านเจอกับลิงบี้ครับคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนภาพรวมนะครับลีกของเดนมาร์กเพิ่งเปิดฤดูกาลมาได้หนึ่งเกมนะครับวีบอกกับลิงบี้เนี่ยแพ้มาทั้งคู่เลยนะครับโดยวีบอกเนี่ยเจ็บช้ำกว่านะครับแพ้มาสี่ประตูต่อหนึ่งตอนนี้วีบอกอยู่อันดับสุดท้ายครับเกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับวีบอกก็แพ้นอตเจอร์แลนด์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับบุกไปแพ้สี่ต่อหนึ่งครับ สิบเกมหลังสุดของวีบอกชนะสองเสมอสามแพ้ห้าชนะออสอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีห้าจากสิบเกมส่วนทีมเยือนครับลิงบี้เกมแรกนะครับเปิดฤดูกาลเปิดบ้านแพ้ให้กับโคเปเกนไปหนึ่งประตูต่อสองครับสิบเกมหลังสุดชนะสามเสมอสองแพ้ห้าชนะออสอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีสี่จากสิบเกมเฮดทูเฮดการเจอกันครั้งหลังสุดครับเป็นการเจอกันที่บ้านของลิงบี้เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนการเจอกันที่บ้านของวีบอกวีบอกชนะไปสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้สิบครั้งที่เจอกันครับวีบอกชนะไปห้าครับลิงบี้ชนะไปสามแล้วก็เสมอกันสองครั้งเป็นวีบอกทำได้ดีกว่าครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับหัวแตกกันมาทั้งคู่ในนัดแรกนะครับโดยวีบอกจะหัวแตกมากกว่านะครับใครจะเก็บสามแต้มได้ก่อนในนัดนี้ครับน่าสนใจนะครับวีบอกครับหลังจากที่จบอันดับสี่ในลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับนัดก่อนเนี่ยเปิดหัวยังมีความหวังด้วยการขึ้นนำไปก่อนอย่างไวเลยนะครับก่อนจะพลิกมาโดนถองรัวๆครับแพ้ไปสี่ประตูต่อหนึ่งส่วนลิงบี้เนี่ยที่ผ่านมาก็ดูจะเหนื่อยกับการหนีตกชั้นมาตลอดในช่วงฤดูกาลหลังครับปีก่อนก็ต้องสู้กันจนถึงนัดสุดท้ายนะครับกว่าจะรอดปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเปิดหัวมาเนี่ยลิงบี้ก็แพ้แล้วครับแต่นัดนี้เนี่ยอาจจะมีสิ่งที่ทำให้ลิงบี้มั่นใจอยู่บ้างเพราะว่าสถิติล่าสุดของพวกเขาในการไปเยือนวีบอกเนี่ยพวกเขาแพ้เพียงนัดเดียวจากสี่นัดหลังสุดครับ ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคู่นี้ลุงจ่มให้ ดอกจันครับเน้นดอกจันต่อวีบอกครึ่งลูก คือการแพ้ในเกมแรกของวีบอกเนี่ยอาจจะไม่ดีนะครับแต่ก็เป็นการแพ้ให้กับทีมที่มาตรฐานสูงนะครับแล้วก็คู่แข่งที่เบียดกันมาในฤดูกาลก่อนอย่างนอร์ทเยแลนด์นะครับที่ดูนะครับอ่าที่ดูไม่สวยก็คือแพ้เยอะไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยลุงยังมองว่าวีบอกเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโดยเฉพาะในบ้านวีบอกชนะสี่นัดจากห้านัดหลังสุดในบ้านในทุกรายการนะครับส่วนลิงบี้เนี่ยชนะแค่นัดเดียวจากสิบเอ็ดเกมหลังสุดครับลุงเลยมองว่าวีบอกเนี่ยได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเกมก่อนแพ้มาด้วยน่าจะเบียดชนะไปได้ครับต่อวีบอกไปครับสูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ลุงจ่มให้ไปที่สกอร์ต่ำครับ สองจุดเจ็ดห้า วีบอกเนี่ยเป็นทีมที่เล่นได้อย่างแน่นอนในฤดูกาลก่อนครับโดยเฉพาะในบ้านพวกเขาเน้นบ้างนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยในบรรดาทีมหัวแถวด้วยกันนะครับวีบอกดูเป็นทีมที่เล็กที่สุดรูปแบบการเล่นนะครับเลยมักจะเล่นเหนียวไว้ก่อนนะครับแปดเกมหลังสุดที่วีบอกเล่นในบ้านเนี่ยพวกเขาจบสกอร์ต่ำไปซะหกเกมนะครับส่วนลิงบี้เนี่ยห้าเกมหลังสุดก็จบสกอร์ต่ำ สองจุดห้า ไปถึงสี่เกมครับเกมนี้มาเยือนนะครับด้วยความที่แพ้มาแต่โดยรวมน่ะก็ดูเป็นรองนะครับลิงบี้น่าจะมาเน้นรับแน่นๆนะครับแล้วก็รอสวนกลับมากกว่าลุงว่าเกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านน่าจะชนะเฉือนๆนะครับชนะไปด้วยสกอร์ไม่สูงสกอร์ที่คาดคิดว่าวีบอกชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่หนึ่งลูกลุงว่าไม่น่าสนนะครับไม่รู้จะจะยิงกันนาทีไหนคู่นี้ครับส่วนตัวให้ดอกจันไปที่นะครับต่อวีบอกครึ่งลูก ส่วนอีกคู่ครับที่มาฝากกันมาแล้วครับลีกเปิดใหม่ครับออสเตรียบุนเดสลีกาครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างลินส์นะครับจะเจอกับลาปิดเวียนนาคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งครึ่งครับ ภาพรวมนะครับลีกออสเตรียกำลังจะเปิดฤดูกาลนะครับก็ยังไม่มีคะแนนเอาคะแนนของฤดูกาลก่อนมาบอกกันก่อนนะครับลินครับเจ้าบ้านครับสามสิบสองนัดชนะสิบสี่เสมอสิบสองครับแพ้หกยิงได้ห้าสิบสี่เสียสามสิบแปดครับสามสิบห้าแต้มนะครับจบด้วยอันดับที่สามในลีกของออสเตรียครับส่วนลาปิดเวียนนาครับสามสิบสองนัดชนะสิบสองเสมอหกแพ้สิบสี่ยิงได้ห้าสิบเสียสี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบห้า แต้มนะครับที่เก็บได้จบเป็นอันดับที่สี่ครับเกมนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับลินส์ก็เป็นเกมบอลถ้วยของออสเตรียนะครับบุกไปชนะโรทิสนะครับศูนย์ประตูต่อหกเลยนะครับสิบเกมหลังสุดชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งชนะออสอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีหกจากสิบเกมส่วนทีมเยือนครับลาปิดเวียนนาก็โชว์ฟอร์มสวยเช่นกันนะครับเกมล่าสุดบอลถ้วยเหมือนกันบุกไปถล่มนะครับโดนาฟิลนะครับศูนย์ประตูต่อเจ็ดสิบเกมหลังสุดครับชนะสองเสมอสองแพ้หกชนะออสอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีแปดจากสิบเกมการเจอกันครั้งล่าสุดของคู่นี้เป็นการเจอกันที่บ้านของลาปิดเวียนนาเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับส่วนการเจอกันที่บ้านของลินลินชนะไปสามประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้สิบครั้งหลังสุดที่เจอกันลินชนะไปสองครับแล้วก็ลาปิดเวียนนาชนะไปห้าครับเสมอกันสามครั้งเอเป็นลาปิดเวียนนาทำได้ดีกว่านะครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับ ลินส์เนี่ยทำได้ไม่เลวเลยในฤดูกาลที่แล้วครับด้วยการจบที่อันดับที่สามนะครับได้ไปรอบคัดเลือกของยูโรปาลีกครับนี่เป็นหนึ่งในทีมที่ใหญ่แล้วก็เก่าแก่ครับแต่เป็นยักษ์กลับมานานครับตอนนี้พวกเขาตื่นแล้วนะครับน่าจะตื่นแล้วส่วนราปิดเวียนนาครับก็เป็นสโมสรที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ประวัติศาสตร์ดีที่สุดนะครับ ด้วยการชนะแชมป์ลีกนะครับสามสิบสองรายการแล้วก็บอลถ้วยสิบสี่รายการนี่คือทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดนะครับในลีกของออสเตรียนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยราปิดเวียนนาจบอันดับที่สี่นะครับได้สิทธิ์เข้าร่วมคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็ทั้งคู่ได้ไปบอลยุโรปในฤดูกาลนี้ครับนี่เป็นการเจอกันของทีมที่ผลงานสูสีกันในช่วงฤดูกาลที่แล้วนะครับดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติคุณนึกจบให้ ดอกจันครับต่อลินครึ่งลูกครับ ที่สามเจอที่สี่ครับแต่ราคาค่อนข้างจะห่างครับให้ลินต่อถึงครึ่งลูกครับลุงมองว่าแพงแปลกๆนะครับอาจจะเป็นเพราะ head to head การเจอกันในช่วงหลังเนี่ยลินทำได้ดีกว่านะครับ head to head ในบ้านสองนัดก่อนหน้านี้เนี่ยลินชนะลาปิดไปได้หายห่วงเลยนะครับลินเนี่ยยังรักษาผู้เล่นตัวหลักของฤดูกาลก่อนไว้ได้นะครับส่วนลาปิดเวียนนาช่วง pre-season สี่เกมเนี่ย ไม่ชนะเลยนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามแม้ว่าเกมล่าสุดเนี่ยจะชนะบอลถ้วยถล่มทลายครับศูนย์ประตูต่อเจ็ดแต่ก็เจอกับทีมที่ห่างชั้นเกินไปนะครับรู้ว่าวัดอะไรไม่ได้คู่นี้ถ้าจะมีคนชนะเนี่ยลุงจ่มขอชี้ไปที่ลินนะครับต่อลินไปครับ สูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับลุงจ่มให้ไปที่สกอร์สูงครับสูง สองจุดเจ็ดห้า ลินเนี่ยแข็งแกร่งมากในช่วงหลังครับแล้วก็มีเกม pre-season ที่ยอดเยี่ยมครับเมื่อรวมกับเกมบอลถ้วยล่าสุดนะครับเจ็ดเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้เลยนะครับชนะไปถึงหกแล้วก็เสมอหนึ่งยิงกระจุยกระจายด้วยนะครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยน่าจะมีประตูจากเจ้าบ้านนะครับลินส่วนลาปิดครับเกมก่อนก็ถล่มมาศูนย์ประตูต่อเจ็ดเหมือนกันก็น่าจะมั่นใจเหมือนกันครับแล้วก็ทีมก็ดูแล้วสูสีไม่ทิ้งห่างกันมากในฤดูกาลก่อนครับเกมนี้ก็น่าจะมีประตูจากฝั่งของลาปิดเหมือนกันนะครับดังนั้นลุงมองว่านะครับน่าจะมีประตูจากทั้งสองฝั่งก่อนที่สุดท้ายเนี่ยลินจะเฉือนชนะไปได้ครับสกอร์ที่คาดคิดว่าลินชนะไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็สูงครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ลุงจ่มว่าน่าสนครับครึ่งแรกน่าจะมีประตูนะครับรอ rate ต่ำแล้วค่อยกดครับคู่นี้ครับส่วนตัวนะครับให้เน้นไปที่ต่อลินครับครึ่งลูก สรุปทั้งสามทีมที่ลุงจ่มสี่สามสามให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับ ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่สี่ ใจดีให้ฟรีทั้งสามตัวครับคู่แรกครับให้ต่อแวนซ่าราคาเสมอครับแล้วก็ไปดอกที่ดอกจันครับสกอร์ต่ำ สองจุดสองห้า ส่วนคู่ต่อมาครับให้ดอกจันต่อวีบอกครึ่งลูกแล้วก็ไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า ครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับ ต่อลินนะครับดอกจันต่อลินครึ่งลูกแล้วก็ไปที่สกอร์สูง สองจุดห้า ครับ ทั้งหมดก็เป็นทีมที่ลุงจ่มชอบในวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันครับแล้วก็อย่าลืมแอดไลน์มา ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ จะให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทรรศนะทีเด็ดที่นี่ที่เดียวครับแล้วก็อย่าลืมครับกดลิงก์ข้างล่างครับเพื่อเล่นเกมนะครับทายสกอร์เอ้ยไม่ใช่ทายสกอร์สิทายสเต็ปนะครับทายสกอร์มันวันเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับทายสเต็ปสามนะครับแจกเครดิตฟรีทุกวันนะครับทุกบ่ายสองครับอย่าลืมมาเจอกันครับฝากกดติดตามด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีครับใครกดไลค์ใครเม้นใครแชร์ขอให้เฮงๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ